รีบเช็คด่วน เจ็ดลักษณะคนดวงเศรษฐี ใครมีโหงวเฮ้งแบบนี้ เตรียมตัวรวย ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ วันนี้กระผมจะให้ทุกท่าน ลองสังเกตลักษณะโหงวเฮ้งเศรษฐีของตัวเอง ว่าจะตรงกับเจ็ดลักษณะโหงวเฮ้งเศรษฐีหรือไม่ โดยอาจารย์ซินแสปิง โหงวเฮ้งสั่งได้ โดยท่านบอกว่าจากประสบการณ์ในการทำงานมากกว่า สิบสี่ ปี คำถามที่ถูกถามบ่อยคำถามหนึ่งก็คือ จะรวยหรือเปล่า วันนี้เลยจะมาสอนวิธีการดูให้ทุกคนว่า โหงวเฮ้งของคนรวยนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง โดยคนจีนจะพิจารณาว่าคนคนหนึ่งจะร่ำรวยได้ให้พิจารณาจากความสามารถในการทำมาหากิน และจากใบหน้าคนนั้น และสำหรับซินแสปิง ฮวงจุ้ยสั่งได้ ยังมีเพิ่มเติมก็คือ การเลือกตัวเลขที่เหมาะสม เช่นตัวเลขที่ตั้งของบ้าน และที่ทำงาน เบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ และชื่อนามสกุลเป็นต้น การเลือกสีที่เหมาะสม อย่างเช่นสีที่ส่งเสริมการเงิน สีที่ส่งเสริมชื่อเสียง และสีที่ส่งเสริมโชคลาภ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ และรวมไปถึงการคบเพื่อน เพื่อเสริมความเฮงด้วยนะครับ แต่สำหรับวันนี้เราจะมาดูกันว่า ใบหน้าแบบไหนที่จะบ่งบอกว่าเราจะมีโอกาสได้เป็นคนรวยหรือเปล่า มาเริ่มกันที่หน้าผากเลยนะครับ สำหรับหน้าผากนั้นเป็นธาตุไฟ บ่งบอกในเรื่องของความคิด หน้าผากคนรวยจะต้องเป็นคนที่มีหน้าผากกว้าง คือมีวิสัยทัศน์กว้างไกล หน้าผากสูง คือมีความคิดลึกซึ้ง และเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม คือมีสติปัญญาดี หน้าผากของท่านเป็นแบบไหนกันบ้างครับ และอย่างที่สอง นั่นก็คือดวงตา ดวงตานั้นเป็นธาตุน้ำ บ่งบอกในเรื่องของจินตนาการ และความกระตือรือร้น ดวงตาคนรวยจะเป็นดวงตาที่มีพลัง แววตาสดใส โดยเฉพาะคนที่มีดวงตากลมโต และมีถุงใต้ตา แต่ไม่ดำคล้ำนะครับ ตามโบราณว่า เป็นคนมีทรัพย์สมบัติมาก จะเป็นคนที่มีวาสนา มีสายตาเฉียบคม มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มุ่งมั่นไม่หวั่นในอุปสรรค ถึงเกิดมายากจน ก็สามารถพาตัวเองให้ร่ำรวยขึ้นมาได้ อย่างที่สามคือจมูก จมูกนั้นเป็นธาตุลม บ่งบอกในเรื่องของการบริหารจัดการ จมูกคนรวยจะต้องมีสันจมูกและปลายจมูกหนากลม ดูมีเนื้อ และมีสีเนื้อผ่องสว่าง มองหน้าตรงจมูก ต้องไม่เห็นรูจมูก และจมูกแบ่งออกเป็นสามส่วนคือ สันจมูก แสดงถึงความมั่นใจ และความมุ่งมั่น สอง ปล้องจมูก แสดงถึงความรัก สาม ปลายจมูก แสดงถึงฐานะและการเงิน คราวนี้เรามาดูอย่างที่สี่กันเลยนะครับ นั่นก็คือโหนกแก้ม โหนกแก้มนั้นเป็นธาตุดิน บ่งบอกในเรื่องของความมั่นคง โหนกแก้มคนรวยจะเป็นโหนกสูง ชัดเจน นูน อวบอิ่มรับกับจมูกและใบหน้า อย่างที่ห้าคือปาก ปากนั้นเป็นธาตุลม บ่งบอกในเรื่องของการบริหารจัดการ ปากคนรวยจะต้องมีริมฝีปากที่อวบอิ่ม ใหญ่ และกว้าง จะเป็นคนที่หาเงินเก่ง โน้มน้าวจิตใจคนได้ดี พูดจาน่าเชื่อถือ ก็ทำให้ร่ำรวยได้ อย่างที่หกคือคาง คางนั้นเป็นธาตุดิน บ่งบอกในเรื่องของความมั่นคง คางยาวเป็นการบ่งบอกถึงอายุที่ยืนยาว แต่คางคนรวยนั้น คือคางจะใหญ่ป้าน หนา และกว้าง จะทำให้มีภาวะผู้นำสูง สุขภาพแข็งแรง และหาเงินเก่ง และสุดท้าย อย่างที่เจ็ด นั่นก็คือแก้ม แก้มนั้นเป็นธาตุดิน บ่งบอกในเรื่องของความมั่นคง แก้มคนรวยนั้นจะต้องเป็นแก้มที่อิ่มเต็ม และมีเนื้อแก้มเต็มที่ ลากยาวตั้งแต่โหนกแก้ม ไปจนถึงคาง หรือที่คนจีนเปรียบเปยว่า มีเนื้อสันในแปะอยู่ที่แก้ม จะเป็นคนวาสนาดี และชีวิตสุขสบาย เป็นยังไงกันบ้างครับ ท่านทั้งหลายมีลักษณะที่ตรงกับที่กล่าวมาแล้วกี่ข้อครับ หากใครที่อยากจะทำศัลยกรรม เพื่อให้ชีวิตเปลี่ยน ก็อย่าลืมบอกคุณหมอด้วยนะครับว่า ต้องแก้แบบไหน อย่าเอาแต่ความสวยหล่อตามสมัยนิยมนะครับ เพราะมันเป็นแค่ความสวยหล่อในระยะสั้นๆเท่านั้น และถามว่าเราจะทำบุญอย่างไร ถึงจะร่ำรวยได้เร็วขึ้น ก็ต้องขอบอกว่า ใครๆก็อยากร่ำรวย เงินทองมีใช้ไม่ขัดสน เพราะความจนทำให้ชีวิตลำบาก ไม่มีความสุข หลายๆคนจึงพึ่งผลบุญ ที่จะช่วยให้เราร่ำรวย มีเงินมีทองใช้เหมือนเศรษฐีกับเขาบ้าง จึงพยายามหาคำตอบของคำถามที่ว่า ทำบุญอย่างไรให้รวยเร็ว นอกจากอยากจะรวยแล้ว ยังอยากจะรวยเร็วๆอีกด้วย เพราะรวยช้าก็ไม่ทันใจ ไม่ทันกินอีก ท่านว่าจริงไหม สำหรับคำถามนี้ก็ต้องขอตอบว่าหากอยากทำบุญที่ทำให้รวยเร็วเท่าที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎกมีอยู่อย่างเดียวคือจะต้องทำบุญกับพระอรหันต์ที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติคือเข้าถึงฌานลึกไปถึงระดับที่เก้าซึ่งเป็นชั้นสูงสุดและไม่ได้ทานอาหารถึงเจ็ดวันและต้องเป็นผู้ที่มีกำลังใจที่จะทำบุญกับพระรูปนั้นอย่างแก่กล้าด้วยใจที่ไม่คิดอยากจะรวยหรือหวังผลสิ่งใดชัดเจนมีแต่ใจที่อยากจะทำบุญกับท่านเห็นท่านมีความผ่องใส ชื่นบานหลังปฏิบัตินิโรธสมาบัตินี่แหละคือวิธีทำบุญที่ได้ผลเร็วว่ากันว่าเห็นผลได้ภายในเจ็ดวันเลยนะแต่หากชะตากรรมเส้นทางกรรมของเราไม่ได้เอื้อให้ชีวิตเรารวยกว่าเดิมอย่างรวดเร็วนักเขาก็จะส่งผลบุญนั้นข้ามภพข้ามชาติไป อย่างที่เคยได้ยินว่ามีสตรีนางหนึ่งทำบุญกับพระที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติแต่ไม่มีปัจจัยในปัจจุบันที่จะเอื้อให้ได้เสวยผลนั้นจึงเป็นเหตุให้มีวัวบ้ามาขวิดตายแล้วได้ไปเสวยผลบุญนั้นบนสวรรค์แทนถามว่าอยากรวยแบบยั่งยืนจะทำอย่างไรได้บ้างหากเราอยากรวยแบบยั่งยืนนั้นเราต้องดูว่าเราจะรวยขึ้นมามีเงินขึ้นมาด้วยวิธีไหนหากเราไม่รู้วิธีหาเงินเราก็จะไม่รู้วิธีเก็บเงินเช่นกัน เรียกง่ายๆว่าอยากรวยก็ต้องหามาได้ด้วยตัวเองอย่าหวังทำบุญหรือโชคลาภใดๆนั่นแหละครับท่านว่าจริงไหม แต่พอได้ฟังอย่างนี้แล้วหากว่าเราได้มีโอกาสทำบุญกับพระอรหันต์จริงๆถึงเวลานั้นเราก็คงคิดในใจว่าคราวนี้เราต้องรวยแน่นอนเพราะได้ทำบุญกับพระอรหันต์ถึงจะเป็นเช่นนั้นก็ขอให้ท่านหมั่นฝึกจิตฝึกการระงับกิเลสให้มากๆเพราะถ้าหากว่าเราได้มีโอกาสทำบุญกับพระอรหันต์จริงๆแล้วเราจะได้ไม่ต้องโดนกิเลสครอบงำจิตใจของเราได้นะครับแล้วถ้าใจของเราไม่มีกิเลสมาแทรกแล้วอานิสงส์ผลบุญก็จะหนุนให้เราร่ำรวยได้เองก็ขอให้ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ